สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoTae Channel นะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Yulgang ยุทธภพครบสลึงกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมเราก็จะมาทำ ทำวินแล้วก็ทำฟลูนะครับผมทำวินล่างทั้งหมด แปด เม็ดแล้วก็ทำฟลู ทำฟลูสมาธินะครับ สาม ชุดเนาะผมเตรียมหินวินกลางมาแค่ สาม ชุด แล้วก็ วินล่าง แปด เม็ดนะครับผมได้จาก stream เมื่อวานได้จาก คุณพอสเอาให้นะครับผมหลังจากที่เราทำวินห้าให้คุณพอสเนาะนี่คุณพอสก็ donate ให้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับก็ขอฝากร้าน shop นะครับสินค้าราคาถูกสะดวกปลอดภัยทุก Server นะครับผมฝากด้วยนะร้าน XLMall นะครับผมฝากด้วยนะครับลิงก์ก็ข้างใต้เลยนะครับแปะไว้ให้แล้วนะครับผมสะดวกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุก Server นะครับผม ฝากด้วยนะครับ XLMall อ่ะนะครับผมทีนี้มาเรามาทำกันนะครับ เรามาทำกันก่อนอื่นนะครับผมจริงๆผมจะทำชุดบวกเก้าก่อนชุดบวกเก้ามันมีสองตัวนะครับตอนนี้มันอยู่ อ่ามันอยู่ตัวผู้ชายตัวนึงตัวนี้ผมเอามาละแล้วก็อยู่ตัวผู้หญิงอีกตัวนึงซึ่ง ตัวผู้หญิงตอนนี้เอายืนค้ำตี้ไว้อยู่นะครับผมก็เลยต้อง ทำตัวผู้ชายก่อนแต่ว่า จะทำชุดบวกเก้าก่อนละกันนะครับผมแล้วก็ค่อยไปทำชุด อ่าชุดทวนนะครับกับชุดชุดดาบนะครับบวกเจ็ดแล้วก็ชุดพินบวกแปดนะครับ เอ่อถ้าไม่พอยังไงเดี๋ยวเราจะทำวินหนึ่งไว้ก่อนละกันนะครับผมทำวินหนึ่งไว้ก่อนละกันมานะครับผมเริ่มกันเลยอ่า เดี๋ยวนะ ก่อนอื่นนะครับผม ผมจะใส่วินล่างเนี่ยใส่เป็นยันสิบละกันเดี๋ยวเราไปไปขอซื้อไปซื้อยันสิบก่อนนะครับผมตอนนี้มีกิจกรรมของ ของเอ่อเท่าพยากรณ์นะครับผมมีกิจกรรมเท่าพยากรณ์ที่มันได้ ยันบวกสิบไม่ใช่ได้สิซื้อนะครับผมซื้อเป็น M ยันบวกสิบ ยันสิบเปอร์ไม่ใช่บวกสิบเลยยันบวกสิบอะไรของผมเนี่ย ขออภัยด้วยนะครับพูดผิด ยันสิบเปอร์นะครับผมที่ร้านเท่าพยากรณ์นะครับอันนี้เลยนี่นี่นี่เห็นไหมอ่าใช้ M ซื้อได้นะครับผม ก็ อ่าสิบเปอร์ก็ร้อย M นะครับผมเรามีทั้งหมดกี่ใบ แปดใบใช่ไหม เดี๋ยว เราจะ เอ่อเราจะใช้ถึงแปดใบหรือเปล่าวะ เดี๋ยวเราซื้อไปสัก อ่าสี่ห้า ซื้อไปสักห้าใบก่อนละกันนะครับผมถ้าไม่พอไงเดี๋ยวกลับมาซื้ออีก เอาแปดใบเลยแล้วกัน เพราะว่ามันมันเดียวไม่ได้ครับผมไม่ใช่อะไรมันเดียวไม่ได้แล้วตัวนี้แบบ ของในคลังมันมันเยอะแล้วครับผมก็เลยไม่อยากซื้อมาไว้เยอะเดี๋ยวมันจะเต็มคลังนะครับผม อ่ะ ก็ แปดร้อย เอ็ม นะครับผม ยันสิบยันสิบมา ก่อนอื่นต้องเปลี่ยนคุมด้วยนะครับ สักครู่ ชึบ ชึบ อ่า เปลี่ยนคุมแล้วเรียบร้อยนะครับผม ใส่คุมหลอม ใส่คุมหลอมแล้วเรียบร้อย เช็คก่อน ใส่คุมหลอมแล้ว แล้วก็ยันโยไม่รู้เกี่ยวไหมนะ แต่ว่าตัวนี้มันกดอยู่แล้วครับ ก็เลยเอามาให้ตัวนี้ทำดีกว่านะครับ มา วินหนึ่งเม็ดแรกนะครับผม ใส่ยันสิบ ก็หินฟูเราจะใส่เป็นสมาธิทั้งหมดเลยนะครับผม มาดูกันว่า แปด เม็ดจะติดวินทั้งหมดไหม มีทั้งหมด สี่ ชุดนะครับผม ก็หวังว่าจะไม่ยากนะ หวังว่าจะไม่ยากนะครับผม หวังว่าจะไม่ยากนะ เดี๋ยวขอใช้สูตรอันนี้สูตรเดิมดีกว่า ปึ๊บ ถอยมาไว้นี่ ต้องเปิดเสียงเอฟเฟกต์หน่อยไหม เดี๋ยว เปิดเสียงเอฟเฟกต์หน่อยละกันนะครับผม เราจะได้รู้นะว่าติดไม่ติด อ่า นี่จะดังอย่างนี้ อืม <laughs> เสียงไพเราะเพราะพริ้งเลยเชียวมา ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า เราจะกดต่อเมื่อเรามั่นใจนะครับผม ไม่มีสูตรนะ ไม่มีสูตร ถ้ามั่นใจว่าติด ถ้ามั่นใจไม่ใช่มั่นใจว่าติดดิ ถ้าเรารู้สึกว่ามันแบบนี้มันได้ เราก็กดแค่นั้นเองนะผม ซึ่งมันจะเล็งยากกว่าการตีบวก พวกชุดพวกอะไรนะครับผม ที่เขาดูหินดูอะไรกันเนาะ มันจะเล็งยากหน่อยนึงอันนี้ ก็ผมรอยันแบบชุดนิ่งๆแล้วกัน ยันกับชุดเข้าแบบนิ่งๆ เข้าแบบนิ่งๆ อืม ยันทำไมมันเป็นอย่างนั้นอะ อยากได้ยันแบบมึดเข้าไปเลยอะ ดึงเหมือนดูดเข้าไปฟุบเลยอะ เหมือนดูดเข้าไปฟึบเลยอะ เนี่ยอย่างเงี้ย แต่ว่าชุดมัน มันไม่เนี่ย คล้ายๆอย่างเงี้ยครับผม เนี่ย แต่ว่ายันมัน มันเด้งอะ ยันมันเด้ง ยันมันเด้ง ยันมันเด้งครับผม เนี่ย ทำไมยันมันเด้งอย่างเงี้ย ยันทำไมไม่ดูดเข้าไปเหมือนชุดอะ ปูนะครับผม เล็งนานหน่อยนะ ขออภัยด้วย เราไม่อยากใช้เปลืองเยอะนะครับผม โอ้โห เรียบร้อย ไม่ติด วินล้ม เจ็บไปหนึ่งเม็ดนะครับผม ไม่เป็นไร ไปกันต่อ ไปกันต่อ มีแปดเม็ดนะครับ ว่าแล้วเชียว ยันมันดูดดูดแบบแปลกๆ ยันมันดูดแบบแปลกๆ หรือว่าคิดไปเองหรือเปล่านะครับ คิดไปเองแน่เลย เนี่ยยันมันเด้งอย่างเงี้ยผมไม่ชอบนะครับ แล้วแต่คนนะ เพราะว่าบางคนแบบชอบไม่เหมือนกันเนาะ ความรู้สึก ความรู้สึก จึ๊บ อืม เนี่ยเด้งอีกแล้ว ปึ๊บ แปดเม็ดนะ จะติดสักเม็ดไหมเนี่ย สี่ชุดเนี่ย จริงๆมันต้องได้นะ โอ้โห
나 어 떻게 해요?
ไม่ติดนะครับผม อื้อหือ พาหัวร้อนละ พาหัวร้อนละ อย่างนี้ โอ้จะได้ทำฟูไหมเนี่ย อย่างนี้พาหัวร้อนนะเนี่ย จะได้ทำสักชุดไหมเนี่ย ผมทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่าวะเนี่ย อ่า เราลองเปลี่ยนแบบใส่แบบเร็วๆบ้างนะครับผมจะเป็นยังไง ใส่แบบเร็วๆจะเป็นยังไง โอ้โห สองเม็ดไม่ติดนะครับ เหลือห้าชุด ต้องติดแล้วไหมจังหวะเนี้ย โอ้โห ต้องติดแล้วไหม โอเค มา ชึบ ชึบ แล้วกด โอเค
네요.
โอ้โห พาเกือบพาหัวร้อนเลยครับผม สาม สองเม็ด ติดเม็ดที่สามนะครับผม เหลือ เหลือห้า เรามีแปดใช่ไหม ใช้ไปสามแล้ว มา ทีนี้ต่อด้วยฟูเลยนะครับผม ทำฟูต่อเลย ฟูเป็นสมาธินะครับ หินเป็นสมาธิ เราใส่สมาธินะ มา จัดต่อ จัดต่อ ขอติดแค่ชุดเดียวนะ เราจะใส่ยันสิบห้านะ ถ้า ถ้า ถ้าฟูอะ ฟูเราจะใส่เป็นยันสิบห้านะครับผม สมาธิ เออ ยันสิบห้าเชอรี่ เราไปพลิก พลิกยันสิบ เออ ใจเย็น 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 ท่องไว้ต้องใจเย็นๆ ยันเด้งแบบนี้เราจะไม่เอานะครับผม รู้สึกว่าถ้ายันมันเด้งแบบนี้แล้วมันจะไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยนะ ติดครับผม เสร็จหนึ่งตัว ฟูสมาธิ วินหนึ่ง ฟูสมาธินะครับผม ไฟแปด วินหนึ่ง ฟูสมาธิ อ่ะ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราเอาเดลให้ตัวนี้ก่อน
저
ให้ตัวนี้กลับตี้
빨리 좀 해주세요.
ให้ตัวนี้กลับตี้ไปก่อน แล้วก็จะเอาอีกตัวนึงมานะครับ เราจะทำชุดบวกเก้าก่อนนะครับ ต้องเอากับตี้ก่อนนะ เพราะว่าเราเปิดตี้ไว้ครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวตี้แตก ไม่มีตัวแบก ตัวแบกไม่อยู่ในตี้ เดี๋ยวตี้แตกนะครับ ตี้แตกได้นะ ตี้แตกได้นะ คู่นะครับ อือหือ แล้วผมเอา แล้วผมเอาวาร์ปกลับไปหาตัวคู่รัก เขาแบบ <laughs> เขาวาร์ปกลับคลังพอดีเลย อื้อหือ จังหวะแบบโป๊ะบะมากเลยครับผม เอ๊ะ ทำฟูติดตัวนึง วินกลางใช้เม็ดเดียว วินต่ำใช้สามเม็ดนะครับผม วินต่ำใช่สามเม็ด อ่ะ โอเค เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวผมตัด ตัดไปตอนที่เอาตัวทวนมาเลยแล้วกันนะครับ อ่าโอเคนะครับผม ตอนนี้ เราก็เอาตัวทวนมาแล้วเรียบร้อยนะครับผม นี่ชุดบวกเก้านะครับผม บวกเก้าสองชุด เราจะทำบวกเก้าก่อน เดี๋ยวพอบวกเก้าติดเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวจะไปทำบวกเจ็ดทีนี้ ถ้าวินกลางมันไม่ ไม่พอ มันพอแค่สามชุด เดี๋ยวเราจะทำวินต่ำวินล้มใส่ไปก่อนละกันนะครับผม มา เหลือห้าเม็ด สูตรตะกี้สูตร สูตรไวมันติดนะ ตะกี้ใส่ไวๆมันติดใช่ไหม ปึ๊บ ไป ไป ไล่ไวๆก่อนนะครับผม ไล่ไวๆค่อยไป ไปไปช้า ขออย่าเปลืองเยอะได้ไหมวินล้มเนี่ย วินล้มเนี่ย มัน มันแปดเม็ดมันควรจะได้อะ จะได้ มันควรจะได้ทั้งหมดอะ เพราะว่าเราทำ แปดเม็ด เราทำทั้งหมด ห้าชุดใช่ไหม ห้าชุด <laughs> ไม่รู้สิ ผมโลภเกินไปหรือเปล่านะ เพราะว่าวิน วินล้มเอาจริงก็ติดยากนะ สงสัยผมโลภเกินไป วินหนึ่งเนี่ยขอให้ติดทั้งหมดได้ไหม ไม่ใช่ดิ วินหนึ่งนี่ติดไม่ครบไม่เป็นไร แต่วินกลางขอติดทั้งหมดได้ไหม <laughs> ขอเยอะอีกแล้ว มา ทีนี้มา ช้าๆกันครับผม ดึงช้าๆ ขอชุดกับยันเข้าแบบดูดๆ อ่ะ แบบนี้ ทรงอย่างนี้ ยัน ยัน ยันเด้ง ยันเด้ง ยันเด้งไม่ได้ เนี่ยมันต้องดูดเข้าจ้วบอย่างเงี้ย เนี่ย อย่างเงี้ย เงี้ย <laughs> อะไรของผมครับ ไปอีกแล้วครับผม มันติดยากติดเย็นจริง วินล้มเนี่ย มา ไปกันต่อ เดี๋ยว ถ้างั้นลอง ลองสูตรแบบไวๆดิ ใส่เข้าใส่ออกไวๆนะครับผม วินล่างเนี่ยมันเม็ดเดียวติดเลยไม่ได้เหรอ ทำไมมันต้องสองเม็ดตลอดเลย สองเม็ด สามเม็ด สองเม็ด สามเม็ด แล้วก็กดโสม ชี้ สองเม็ดติดนะครับผม ซีด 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 อ่า มา ทีนี้วินกลาง วินกลางยันสิบห้า เฮ้ย กระเป๋าบัง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แบบนี้ก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ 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 เม็ดเดียวนะ วินกลางขอ ขอติดบึกเดียวเลย วินกลาง วินกลางขออย่าให้แตก วินล้มแตกได้ไม่เป็นไร วินล้มแตกได้ วินกลางมันแพงนะครับผม แล้วก็วัตถุดิบในการทำมันเยอะด้วย อันนี้ผมทำเองนะ ไม่ได้ซื้อนะครับผม วินกลาง ส่วนวินต่ำกับยันสิบห้าเป็นของคุณพอสโดเนทให้นะครับผม จากที่เราทำวินใน stream เมื่อวานวินห้าเนาะ คุณพอสก็โดเนทให้นะครับ มา ทีนี้เราช้าๆ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ไม่ได้ ดูด อยากได้ดูดเหมือนหิน หิน หินเพลิงอ่ะ ดูดเข้าไปอย่างนั้นอ่ะ โอ้โห อันนี้เด้งละ อันนี้ก็เด้งละ เนี่ย อยากได้ดูดเข้าไปงั้นเลยอ่ะ เออ อย่างนั้นแหละ เออ โอเค ยันสวยๆ เออคือ เรียบร้อย สมาธิห้านะครับผม ชุดที่สองติดแล้ว วินกลาง วินกลางติดตลอดครับผม อ่ะ โอเค เดี๋ยวตัวกลับตีก่อน เอาตัวกลับตีก่อนนะ นะครับ เอาตัวกลับตีก่อนนะครับ จบไป ตัวนี้เหลือ เหลือทำอะไร เหลือทำ จี งานหยาบเลย เหลือทำ จี แล้วก็ย้ายออฟเนาะ ถ้าเราจะเอาแบบให้มันสุดไปเลยนะ ทำ จี แล้วก็ย้ายออฟเป็นกัน กันสิบห้านะครับผม ทำ จี แล้วก็ย้ายออฟเป็นกันสิบห้า แต่ว่าต้องรอก่อนแล้วกัน รองบก่อนแล้วกัน ตอนนี้ก็แค่นี้มันก็ใส่ได้แล้วนะครับผม ใส่ไปก่อนเนาะ อ่ะ นะครับ โอเค เดี๋ยวสักครู่ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาตัวกลับตี้ก่อนละกันนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่ทำอีกชุดนึงเลยละกันนะครับ โอเค มา กลับมาแล้วนะครับผม ที่เหลือเราก็จะ เราก็จะทำ ทำให้ชุดทวนตัวนี้ก่อนนะครับผม เพราะว่าบินกลางมันเหลือหนึ่ง เราจะเน้นอาชีพทวนก่อนละกัน บินกลางเหลือหนึ่ง หนึ่งเม็ดนะครับผม เดี๋ยวเราทำชุดทวนก่อน โอเค บินต่ำเหลือสาม บินกลางเหลือหนึ่งนะครับผม มา ติดชุดเดียวได้ไหมอ่ะ ขอเลยเนี่ย ขอวินต่ำเม็ดเดียว แล้วก็ขอวินกลางอีกชุดนึงพอ ไม่ขอเยอะ ส่วนที่เหลือจะติดไม่ติดก็ได้ครับผม <laughs> ไม่ขอเยอะนะ ไม่ขอเยอะ ขอวินต่ำ โอ้โห มันเม็ดแรกมันจะไม่ติดให้ตลอดเลยอะ ก็คือไม่ถึงชุดสุดท้ายละ พวกนี้อาจจะไม่ได้ทำวินละ พวกนี้อาจจะไม่ได้ทำวินแล้ว ผมดูละ ผมดูอาการแล้ว เหมือนจะติดยากหน่อย สุดเร็วๆสิ เหมือนจะติดยากนะ เหมือนจะติดยาก หรือว่าต้องให้จบไหม ต้องทำให้จบไหมวินอะ หรือว่าต้องไปซื้อแนวหนึ่งมาทำให้จบ ยังไงดี พอมี เอ็ม อยู่นิดหน่อยนะ พอมี เอ็ม อยู่นิดหน่อย ทำได้ โอเค ติดครับผม อันนี้ผมใส่วินกลางสมาธิเลยนะครับผม มา เหลือ ขอติดนะ ขอติด ขอติดเลย ขอติดเลย มา ขอชุดเดียว ขอชุดเดียว โอ้โห กระเป๋าบางอีกแล้ว ขอชุดเดียว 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 หนึ่ง สามครั้งแล้วตีนะ ถ้าเพลิงลงสวย ยันลงสวย สามครั้งแล้วตี สอง โอเค ใช้ได้ ยกเลิกครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ดิ ครั้งที่สี่ตีนะครับผม สาม อ่ะ ครั้งนี้ตีนะ ครั้งนี้ตี ขอสวยๆนะ ถ้าหินลงไม่สวย เอาใหม่นะครับผม อ่า ได้ได้ แบบนี้ได้ มา มันต้องอย่างนี้ ติดครับผม โอ้โห เพลิง เพลิงกลาง สามเม็ดติดหมดเลยครับ ถือว่าดวงดีมาก ถือว่าดวงดีนะครับผม มา อีกชุดนึง เราจะใส่วินไว้ก่อน ส่วนเพลิงกลางเรายังไม่มีเนาะ เราจะใส่วินไว้ก่อนทั้งสองอันนะ แต่ว่าหิน หินหมดอ่ะ อาจจะต้องไปซื้อแนวหนึ่งนะ ถ้า ถ้าอันนี้ติดแล้วกัน ถ้าอันนี้ติดภายในเม็ดเนี้ย เม็ดเดียวติด ผมจะไปซื้อมาทำแล้วกัน ผมจะไปซื้อที่แนวหนึ่งมาแล้วกันนะครับผม ถ้าตัวนี้ติดนะ ถ้าตัวนี้ติดผมจะไปซื้อแนวหนึ่งมา อีกหนึ่งเม็ด เพื่อที่จะมาตีแล้วกัน หรือว่ามันต้องใช้กี่เม็ดอะ ถ้านี้ติดนะ ถ้านี้ไม่ติด เม็ดสุดท้ายไม่ติด เดี๋ยวเรารอไว้รอบหน้าแล้วกันนะครับผม เออ ง่ายๆเนาะ จะได้ไม่เปลืองตังค์ จะได้ไม่เปลืองตังค์ เดี๋ยวรอฟาร์มรอบหน้าแล้วกัน จะได้ประหยัดตังค์ไปนะครับผม ไป อื้อหือ ติดจริงด้วยว่ะ โอ้โห สงสัย สงสัยต้องไปแนวหนึ่งนะครับผม สงสัยต้องไปแนวหนึ่ง ติดวิน เดี๋ยวทำวินไว้ก่อนแล้วกัน อะ ถ้างั้น ก็คือเขาให้เราเนาะ เขาให้เราอันนี้ เขาให้เรานะครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อวินมาอีกหนึ่งเม็ดแล้วกันนะครับผม รอสักครู่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เอาวินมาแล้วกันนะครับผม ซื้อเลย ผมซื้อเลย อ่าโอเคนะครับผม หลังจากที่เราไปหาวินล่างนะครับ มาเพิ่มอีกสองเม็ดก็เป็นสิบเม็ดพอดีนะครับผม ไปทำมาเองเนาะไปทำมาเอง เพราะว่าวิ่งดูแล้วร้านค่อนขายค่อนข้างที่จะแพงมาก ไม่คุ้ม เพราะว่าเรามีวัตถุดิบอยู่แล้วส่วนหนึ่งเราก็เลยทำเองนะครับผม มา ก็นะครับขาดชุดพินชุดเดียว เดี๋ยวทำวินไว้ก่อน ส่วนวินกลางเดี๋ยวเราค่อยไปหามาอีกรอบนึง คือมีอยู่สองช้อยให้เลือกระหว่างยันสิบห้ากับยันสิบ เดี๋ยวผมลองยันสิบชุดแรกก่อนละกันนะครับผม เผื่อ เผื่อติดชุดแรกเลยเราก็จะได้ไม่ต้องเปลืองยันสิบห้าเนาะ ยันสิบห้าเก็บไว้ทำฟูดีกว่านะครับผม ถ้าเทียบราคาหินเนาะ ก็ใส่ยันสิบก็น่าจะพอไหมหรือไม่พอ พอหรือไม่พอ แต่ถือว่าวันนี้ดวงดีนะ แปดเม็ด อืม ผม ผมถือว่าดวงดีนะ เพราะว่าวินกลางมันติดหมด แปดเม็ด คือ แปดเม็ด คือติด ถ้าเอาติดจริงๆนะ แปดเม็ด ติดสี่เลยนะ ติดครึ่งนึงอ่ะ อืม ติดสี่เลย แปดเม็ด ติดสี่ ไม่นับตัวนี้นะ ยังไม่นับตัวพินนะ แปดเม็ด ติดสี่ เพราะว่าตัวนี้มันใช้ ถ้านับตัวนี้ด้วยก็เป็นสิบเม็ดนะครับผม อืม ว่าวันนี้เราทำทั้งหมด ห้าชุดเนาะ ห้าชุด ถ้าติดอันนี้นะครับผม ซึ่งมันจะติดแน่ แน่ อื้อหือ ไม่ติดครับผม ไม่ติดครับ โอ้ย สิบเม็ด สิบเม็ด สิบเม็ดจะไม่ ไม่ติดใช่ไหมเนี่ย ใช่ ผมลุ้นยากเลยอะ ถ้ามันเหลือเม็ดเดียวแล้วอะ เสียวๆไงไม่รู้ เสียวๆไงไม่รู้ ใส่ยันสิบไปแหละ ถ้าไม่ติดก็ไม่เป็นไรเนาะ ค่อยว่ากัน ไม่ติดก็ไม่เป็นไร ค่อยว่ากัน สิบเม็ด สิบเม็ด ขอติดห้าได้ไหม จะได้ครึ่งนึงพอดี ไม่งั้นสิบเม็ดจะติดแค่สี่ ขอสิบ ขอติดห้าแล้วกัน จะได้นับง่ายๆเนาะ จะได้ครึ่งๆ ขอติดห้าแล้วกัน ขอติดห้าแล้วกัน ดูดสวยๆหน่อยยัน ดูดยันหน่อย โอเค ไม่ได้ ปึ๊บ มา ตีเลยแล้วกันนะครับผม ขี้เกียจลีลาละ อื้อหือ เรียบร้อย สิบเม็ดติดห้าครับผมมา เพราะว่าทีแรกเรามีแปดใช่ไหม ก่อนต้นคลิปเรามีแปด อ่า สิบเม็ดติดห้า รวมกับอีกสองชุดก่อนหน้านี้ก็คือชุดทวนบวกเก้า สองชุดนะครับผม อ่า วินล่าง สิบเม็ดติดห้า ครึ่งต่อครึ่งนะครับผม ส่วนวินกลาง วินกลางมีสามเม็ดติดทุกอันนะครับผม วินกลางติดทุกอัน อ่า สำหรับผมผมมองว่าดวงดีอยู่นะ ถือว่าดวงดีแล้วกันนะครับผม ถือว่าดวงดี อันนี้ผมถือว่าดวงดีเลย สิบ เม็ดติด ห้า แล้วก็วินกลางติดหมดนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ท้ายคลิปนี้ถ้าผมพูดหรือให้ข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ